สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมชนสเต็ปโยกอีกแล้วนะครับผม ก็มีน้องๆหลายคนนะครับ ขอเข้ามาว่า พี่ช่วยสอนเล่นฟอร์เรนหน่อยครับ สอนรำฟอร์เรนหน่อยครับพี่ ได้เลยครับผม คลิปนี้พี่จะมาสอนแบบแจ่มๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ ผมจะบอกหมดทุกคอมโบวงเล็บเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะครับผมอืมอาจจะมีคอมโบอื่นอะไรที่ผมอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ แต่ว่าผมรู้แค่ไหน ผมจะบอกหมดไม่มีกัก ดูจบทุกคนรำเป็นแน่นอนนะครับผม ขอแค่ทุกคนตั้งใจฝึก แล้วก็พยายามทำความเข้าใจของ skill นะครับผม ผมต้องบอกก่อนว่าฟอร์เรนเนี่ยมันเป็นฮีโร่อีกฮีโร่หนึ่งนะที่ว่าควรฝึกไว้นะครับผม ถามว่ามาเล่นสนุกไหมสนุกนะครับ เวลาตบทีมตรงข้ามนะแต่ว่ามันจะไม่สนุกก็ต่อเมื่อโดนทีมตรงข้ามลุมนะครับผม เออ เพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยมันเป็นฮีโร่เนื้อหอมนะครับ rank สูงๆเนี่ยถ้ากดมาก่อนเนี่ยโดนดาร์ฟแก้แล้วก็โดนปั๊มเลนนะครับผม ของแท้แน่นอนนะถ้าใครเคยเล่นถ้าใครเล่นฟอร์เรนอยู่จะรู้นะครับผม แต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมนี้ในคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปสอนแล้วกูจะโม้ทำไมเยอะแยะวะเนี่ยเออผมต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ ไม่ได้ถ่อมตัวนะนี่พูดเรื่องจริงนะ จากที่ทุกคนได้ดูเนี่ย ที่คลิปที่ทุกคนได้ดูกันเนี่ยผมเอาแบบคัดแบบว่าคลิปที่มันแบบดูแล้วเออพอแบบสนุกสนุกนะครับผม บางเกมเนี่ยโดนตบยับเอามาลงทุกคนดูไปมันก็ไม่สนุกครับ ใช่ไหมผมพูดถูกไหมผมก็อยากแบบทำคลิปดีๆ แบบเออออกมาแบบให้ทุกคนได้รับชมกันแบบให้แบบสนุกสนานนะไม่เครียดอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็การรำฟอร์เรนเนี่ยมันต้องใช้เวลาฝึกนานนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บจะเป็นเลยนะครับผม ใครที่แบบไม่เคยเล่น skill แบบกดตีแล้วกด skill สองแล้วก็ต้องเดินโยกอะไรแบบเนี้ย มันก็ค่อนข้างจะงงนิดนึงนะแรกๆผมก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะไม่นานนะ แต่นิ้วตอนนี้ผมนิ้วผมมันไม่ค่อยไปแล้วไงผมอายุเยอะแล้วนะครับ ผมอายุสามสิบเอ็ดแล้วนะ ก็เข้าใจผมด้วยนะ ไม่เหมือนวัยรุ่นสมัยนี้นะครับ กดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหมันกดกันได้ยังไงวะ เออ เอาเป็นว่าผมจะบอกทุกคอมโบที่ผมรู้แล้วกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปในห้องซ้อม อย่าลืม ไม่ต้องอย่าลืมนี่ผมขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหม กดไลค์ให้ผมได้ไหมครับแล้วก็ คอมเมนต์ อะไรก็ได้นะครับผม แต่อย่าด่าเดี๋ยวผมเจ็บนะครับผมด่าเยอะเดี๋ยวผมเขินนะนะเออ คอมเมนต์ได้ครับแต่อย่าด่าแรงนะเดี๋ยวผมเขิน ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้รำเก่งเดี๋ยวถ้าผมรำหลุดอะไรเงี้ยคุณก็อย่ามาแบบคอมเมนต์วิ่งอ่อนมาอะไรอย่างนั้นนี่ผมแก้ตัวแล้วกับผมเขาไม่ได้เก่งผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เอาเป็นว่า ผมไม่พูดเยอะ ตอนนี้รู้สึกเจ็บปากเพราะว่าเป็นร้อนในนะครับผมเออ ไปรับชมกันในห้องซ้อมกันเลยดีกว่านะครับผมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่า จุกู เอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ต้องบอกก่อนว่า คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อคนที่กำลังอยากจะหัดเล่นฟอร์เรนนะครับผม สำหรับ ใครที่รำเป็นแล้วสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมหรือถ้าใครอยากดูจนจบฟังผมโม้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมโอเคครับผม ตอนนี้ช่องเล็กๆช่องนี้ก็กำลังเติบโตนะครับก็ฝาก เขาเรียกอะไรฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับ โอเคครับเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกเนี่ยเราต้องมาทำความรู้จักกับ passive ของ Floren กันก่อนนะครับ passive ของ Floren ก็คือจะเป็นการ กดตีปกตินะครับแล้วฮีโร่เราเนี่ยมันจะพุ่งไปหาศัตรูแล้วเราสามารถโยกไปยังทิศทางที่เรากำหนดได้นะครับ อย่าง ในคลิปตอนนี้นะครับเห็นไหมผมจะพุ่งลงไปทางขวานะ เห็นไหมครับประมาณนี้นะครับผมไปได้ทุกที่ เราสามารถชิ่ง creep ชิ่งป้อมได้หมดนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นฮีโร่นะครับผมประมาณนี้นะครับ passive ของ Floren skill หนึ่งจะเป็นการปาดอกออกไปแล้วก็ดอกจะตกเป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วจะมีหนึ่งดอกนะครับที่ตกอยู่ตรงหน้าเรานะครับผม ถ้าเราอยู่นอกระยะดอกอาจจะแบบอยู่ข้างหน้าเรานะมันจะไม่เข้าตัวนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในระยะดอกที่แบบ ดอกมันจะตกอะดอกมันจะเข้าตัวเราพอดีนะครับดูนะครับปาเห็นไหมครับ ดอกมันจะเข้าตัวเราพอดีนะ เดี๋ยวการ combo เดี๋ยวเราจะมาค่อยทำกันทีหลังนะครับผม ทีนี้ก็จะเป็นการ ดู skill ไปก่อนนะครับว่ามันตกแบบไหนนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ทิศทางไหนดอกมันจะตกเป็นสามเหลี่ยมเสมอ สามเหลี่ยมที่ผมหมายถึงก็คือจะมีหนึ่งดอกอะอยู่ข้างหน้าคุณและอีกสองดอกมันจะอยู่ซ้ายขวานะครับประมาณนี้นะครับ skill หนึ่ง ต่อไปจะเป็น skill สองนะครับ skill สองก็คล้ายๆ passive นะครับผม สามารถ โยกไปยังทิศทางที่เรากำหนดได้นะครับ จะเป็นการเอ่อฟันสองครั้งแล้วก็แทงหนึ่งครั้งนะครับ ทุกครั้งสามารถโยกไปยังทิศทางที่เรากำหนดได้นะครับ skill นี้เอาไว้ combo กับ skill หนึ่งนะครับผม หรือว่าเอาไว้ชิ่ง creep ได้นะครับ skill นี้ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ สามารถเอาไว้ชิ่งไว้สังหารศัตรูได้นะครับผมชิ่ง creep ไปอะไรประมาณนี้นะครับผม skill สอง ต่อไป skill ultimate หรือ skill สามนะครับ skill สามเนี่ย ultimate จะเป็นการเอ่อพุ่งไปหาศัตรูนะครับผมแล้วไปยืนอยู่ประชิดศัตรูแบบนี้นะครับ skill นี้เนี่ย เอาไว้แบบ เปิด fight ก็ได้นะครับเวลาแบบเราเจอ ซี ซี เยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากโดน stun แนะนำให้ใช้ skill นี้ไปก่อนนะครับ skill นี้มันจะตกเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับผม ดอกหนึ่งหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งกูพูดอะไรครับเนี่ย มันจะมีหนึ่งดอกนะครับที่ตกอยู่ด้านหลังเราเสมอนะครับไม่ว่าเราจะพุ่งไปทางไหนนะเราใช้ไปทางไหนก็แล้วแต่มันจะมันจะอยู่หลังเราหนึ่งดอกเสมอนะครับประมาณนี้นะครับ skill สามหรือ skill ultimate แล้วก็ skill สามเนี่ย สามารถใช้แล้วก็โยกไปยังทิศทางที่เรากำหนดได้นะครับอารมณ์คล้ายๆ passive นะครับผม วิธี ใช้ skill เนี้ย มันค่อนข้าง ไม่ได้ยากนะครับแต่ว่ามันอยู่ตามสถานการณ์นะครับผมว่าเราจะเลือก พุ่งไปหาดอกไหนก่อนนะครับผม เห็นไหมครับเราจะสามารถพุ่งไปยังทิศทางที่เรากำหนดนะเราก็พุ่งไปหาดอกนะครับผม ประมาณนี้นะครับ skill สามนะครับผมเราต้องทำความเข้าใจ skill ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปทำการ combo กันนะครับผม ส่วนใหญ่เขาจะต้องพุ่งมาเก็บดอกหลังก่อนนะ เวลาแบบศัตรูมันหนีเรามันก็วิ่งไปข้างหน้าใช่ไหมวิ่งกลับป้อมมันใช่ไหมครับ ถ้าเราไปเก็บดอกข้างก่อนเนี่ย damage เราก็จะหายไป หน่อยนึงนะแต่ก็อยู่สถานการณ์นะครับผมแต่เก็บดอกหลังก่อนศัตรูอาจจะหนีได้นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็เมื่อเราเข้าใจ skill แล้ว skill ทุกอย่างแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการ รำ combo นะครับผมคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนดูจบเนี่ย ผมว่าทุกคนจะรำเป็นแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่ อาจจะดูแล้วแบบมันไม่ทัน แนะนำให้กอคลิปกลับนะครับหรือไม่ก็ กอคลิปกลับแล้วก็กด slow คลิปนะครับผม slow แบบช้าๆเลยแล้วทุกคนแบบจะเข้าใจนะครับว่ามันต้องกดประมาณไหนนะครับผมเวลา combo ฟอร์เรนเนี่ยมันต้องกดเป็นจังหวะจังหวะนะครับผม ถ้าเรากดเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้เราหลุด combo ได้นะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำ combo กันเลยดีกว่านะครับขั้นพื้นฐานนะครับผม แล้วก็ต้องบอกก่อนว่านี่จะเป็นการสอนรำ Florentino ฉบับชนสเต็ปโยกนะครับผม แต่อย่าไปบอกใครนะครับ เพราะผมก็ดูช่องอื่นมาเหมือนกันครับฮัลโหล <laughs> เออ กูก็ดูช่องอื่นมาเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป เอาเป็นว่าเรามาดู การสอนเทคนิคคอมโบกันเลยดีกว่านะครับผม อย่างแรกเนี่ยผมอยากให้ทุกคน ลองคิดคำศัพท์ที่แบบว่า จำง่ายๆนะครับผม ศัพท์ของ skill นะครับ เวลาเราคิดเนี่ย นิ้วเรามันจะกดไปตามนั้นนะ หรือว่าเราจะพูดออกมาก็ได้นะครับผม พอเรา คิดได้แล้ว เวลารำเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบไม่งงนะครับผม น้องๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ ทำไมเวลารำมันต้องใช้คำทรงคำศัพท์อะไรด้วยพี่รำแบบรำเลยไม่ได้เหรอฮัลโหล เอ่อ สำหรับผมเนี่ยสำหรับมือใหม่ผมว่ามันน่าจะค่อนข้างมีประโยชน์นะ ก็ทุกคนลองดูเอาแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีประโยชน์หรือเปล่านะครับผม อย่างแรก เรามาดูของผมกันก่อนดีกว่านะครับผม ของผมเนี่ยจะใช้คำว่า หนึ่ง ตี สอง โยก นี่นะผมจะใช้สามคำสี่คำนี้นะหนึ่งตีสองโยกสี่คำนะครับผม หนึ่งก็คือ skill หนึ่ง สองก็คือ skill สอง ตีก็คือตีปกติ โยกก็คือ แอนะล็อกนะครับผมโยกไปหาดอกนะโยกไปเก็บดอกประมาณนี้นะครับ แล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าทำไมผมถึงบอกว่าใช้คำศัพท์มันค่อนข้าง จะทำให้เราแบบรำง่ายขึ้นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคอมโบพื้นฐานกันก่อนนะครับ skill หนึ่งกับ skill สองนะครับผม ulti เราไม่ต้องไปพูดถึงนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หนึ่ง ตีสองโยก ตีสอง โยก ตีสอง โยก ก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์นะลองดูนะครับผม ถ้าใครไม่ทันดูอีกครั้งนะครับผม หนึ่งลากไปหนึ่ง ตีสอง โยก ตีสอง โยก ตีสอง โยก ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆครับผมนอกนั้นยากครับเออลองดูนะครับผมเดี๋ยวดูคอมโบเร็วๆนะครับ หนึ่ง ตีสองโยกตีสองโยกตีสองโยกเป็นไงครับง่ายๆ แนะนำให้ฝึกคอมโบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับจนเราแบบรู้จังหวะแล้วเราจะเข้ามือนะ พอเราเข้ามือแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำคอมโบอื่นได้นะครับ แบบ คิว คิว easy easy นะครับผมฮัลโหล เรามาดู combo ต่อไปกันเลยนะครับ combo นี้เขาจะเรียกว่า combo รำสี่ดอกนะครับผม การที่เราจะรำ combo นี้เนี่ยเราต้องมี passive อยู่ในตัวนะ passive เนี่ยเราจะแบบว่า รอเวลาแล้วมันก็ passive เด้งขึ้นมาก็ได้ครับหรือว่าเราจะเก็บ passive จากดอกก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเรามาดู passive ติดตัวกันก่อนเราไม่จำเป็นต้องไปเก็บจากดอกไม้นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับง่ายๆเดี๋ยวผมจะ slow ช้าๆนะท่านี้เราต้องกดหนึ่งแล้วกดตีปกติเร็วๆนะครับผมมันถึงจะติดนะครับไม่งั้นถ้าเรากดช้าเนี่ยมันจะไม่ได้นะเราต้องกดหนึ่งปุ๊บแล้วกดตีเร็วๆนะครับดูนะครับ หนึ่งปุ๊บ ตีสอง โยกตีสองโยกตีสอง โยก จะสังเกตได้ว่าจะมีดอก ตกอยู่ด้านหลังเรานะครับผมดอกมันจะไม่ได้เข้าไปที่ตัวเราแล้วนะครับ เพราะว่า ลำสี่ดอกเนี่ยเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นมาหนึ่งดอกนะครับผม ไอ combo แรกอะดอกมันจะเข้าตัวเราใช่ไหม เอาไว้ใช้แบบเวลาแบบเราไม่มี passive นะอันนั้นนะ combo นี้ จะเพิ่ม damage นะครับผม แต่ว่าเราก็แค่ต้องกดตีปกติเร็วๆแค่นั้นเองครับกดหนึ่งปุ๊บกดตีทันทีนะครับผม แล้วต้องอยู่ในระยะเท่านั้นนะถ้าอยู่นอกระยะจะไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ combo ที่สามนะครับผม combo นี้ผมจะเรียก combo นี้ว่าเอ่อ combo แบบไม่มี passive แล้วกันนะครับผมแต่ว่าทำยังไงก็ได้เราจะทำยังไง ถึงไม่ให้ damage มันขาดนะครับผม combo นี้เราต้องกดหนึ่งกดสองแล้วกดตีนะครับ มันจะไม่เหมือนเมื่อกี้นะ หนึ่ง สองตีประมาณนี้นะครับลองจำไว้นะครับ ต้องกดต่อเนื่องนะมันถึงจะติดนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับ เรามาดูกันช้าๆชัดๆนะครับผม ปา skill หนึ่ง กด skill สอง กดตีปกติ กด skill สอง โยกไปหาดอก กดตีปกติ กด skill สอง โยกไปหาดอก กดตีปกติ กด skill สอง แล้วก็โยก งงไหมครับประมาณนี้นะครับผม combo นี้ ขนาดผมบอกเองผมยังงงเองเลยผมว่าทุกคนไม่น่าจะงงนะ แต่ถ้าต้องต้องใช้คำศัพท์ที่ผมบอกนะครับผม ถ้าเราพูดแบบนี้มันอาจจะยาวไปนะครับมันทำให้เราแบบ อะไรว่ากดอะไรว่ามันต้องกดต้องใช้คำสั้นๆนะครับเดี๋ยวดูคำสั้นๆมันจะเป็นแบบเป็นยังไงนะครับผม คำสั้นๆหนึ่ง สอง ตี สองโยก ตีสอง โยก ตี สอง โยก คำสั้นๆผมว่ามันง่ายกว่าวะเอาจริงๆสำหรับผมนะอันนี้สำหรับผมนะครับส่วนตัวเลยนะสำหรับคนอื่นเขายังไงผมไม่รู้นะแต่ผมอยากให้ทุกคนลองทำดูนะครับผมว่ามันน่าจะค่อนข้างจะง่ายนะ ต้องกดเร็วๆนะครับเดี๋ยวดูนะครับผม หนึ่ง สองตีสองโยกตีสองโยกตีสองโยกประมาณนี้นะครับปกติบอกเลยว่าถ้าทุกคนแบบทำทุกคอมโบเป็นนะมันจะเป็นอะไรที่ โคตรโกงครับผมจริงๆควรจะฝึกไว้นะฟอร์เรนนะผมบอกไว้แค่นี้แหละ แต่สำหรับผมนี่แรกๆนี่ก็เออเออครับ เดี๋ยวเราไปดูคอมโบต่อไปกันเลยดีกว่าครับ คอมโบนี้ผมจะใช้ศัพท์ว่าคอมโบลำต่อเนื่องแล้วกันนะครับผมมันแลเข้าใจง่ายดีนะครับผม ถามว่ามัน คอมโบลำต่อเนื่องยังไงทุกคนลองดูนะครับเราจะไม่มี เอ่อเขาเรียกอะไรจังหวะถ้าเรารำคอมโบคอมโบแรกคอมโบปกติเราจะแบบ เสียจังหวะปาดอกนิดแป๊บหนึ่งใช่ไหมล่ะอันนี้จะไม่เสียจังหวะปาดอกนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับ วิธีทำคอมโบนี้ก็คือเราต้องมี passive นะครับผมถึงจะทำได้นะ เราจะใช้ passive เข้าไปก่อนนะครับผมก็คือจะเป็นการกดตี หนึ่ง กดสองแล้วก็โยกตี สอง โยก ตี สอง แล้วก็โยก ตี สอง แล้วก็โยก เห็นไหมครับเราจะไม่เสียจังหวะปาดอกนะครับผม แล้วเดี๋ยว เรามาดูนะครับว่าคอมโบเต็มๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมถ้าใช้คอมโบนี้นะ เดี๋ยวผมจะคอมโบชุดใหญ่หนึ่งชุดให้ดูนะครับว่ามันต่อเนื่องแบบไหนนะครับคอมโบนี้ จะเป็นการคอมโบทุกคอมโบนะครับรวมอยู่ในชุดเดียวเลยนะครับผมอันนี้คือคอมโบแรกนะแล้วเราก็ใช้ ulti ด้วยนะครับผมรอบนี้ อันนี้คอมโบที่สามอันนี้คอมโบเมื่อกี้นะครับที่ผมบอก เห็นไหมเราจะไม่เสียจังหวะปาดอกนะครับผมเนี่ยถ้าเราออกมาเนี่ย เราจะอาจจะเสียจังหวะปาดอกหน่อยนึงนะครับผมแต่ถ้าอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆครับผม ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าเกจสีขาวบนหัวเนี่ย มัน ถ้าเราเก็บดอกเนี่ย เกจสีขาวเรามันจะแบบเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นั่นก็หมายความว่าเราจะกัน ซี ซี ทุกอย่างนะครับเราจะไม่โดน ซี ซี อะไรเลยนะแล้วก็การเข้า fight เนี่ย ใช้ skill อะไรก่อนก็ได้นะครับเราอยู่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับผมที่ผมพยายามแบบเต็มที่เลยนะครับว่า ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับ จำศัพท์ที่ผมบอก หนึ่งตีสองโยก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  ulti ตีสองโยกตีสองโยกตีสองโยกทำ combo นี้ไปก่อนจนแบบว่าเราจับจังหวะได้นะครับผมหนึ่งตีสองโยกตีสองโยกตีสองโยกประมาณนี้นะครับ แล้วทุกคนค่อยมาฝึก ควบกับ ulti นะครับผม ulti เนี่ยมันใช้เมื่อไหร่ก็ได้ครับมันเหมือนกับ combo skill หนึ่งกับสองเลยครับผม แค่ เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้านสถานะนะครับผม ประมาณนี้นะครับลองฝึกกันดูนะครับหวังว่าทุกคนจะเก่ง ขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมฟอร์เรนอาจจะเล่นยากนิดนะครับแนะนำให้ว่ามันต้องเล่นบ่อยๆจริงๆนะ จริงๆเลยนะครับผม ถ้าลำหลุดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของฟอร์เรนนะครับผม อาจจะแบบหลุดบ้างนะ มันจะไม่ได้อาจจะต่อเนื่องนะครับเพราะว่าฮีโร่มันไม่ได้ยืนให้เราตีแบบนี้นะครับผม เมื่อเราฝึกฝึก combo พื้นฐานแบบว่าเริ่มเริ่มเริ่มจะคล่องแล้วนะ ให้เราทำการ เปิด เปิดปิดบอร์ดหรือเปิดบอร์ดวะเปิดบอร์ดเดินให้บอร์ดมันเดินนะครับผม แล้วเราก็ลองดูนะครับว่า เราจะหลุด combo หรือเปล่านะ แต่ว่าเราก็ต้องกดให้เป็นจังหวะนะครับ skill สองเนี่ย มันมีสองวิธีนะกดสองครั้ง กับกดครั้งเดียว นะครับผม ถ้ากดสองครั้งเนี่ย damage เราอาจจะเราจะได้ damage ตอนแบบว่า creep จังหวะ creep ตายฮีโร่ตายเนี่ย แล้วมันจะมีช่วงระหว่างนั้น skill เราจะไม่ทำงานเว้ยแต่ถ้ามันเป็นแบบ fight ใหญ่ๆเนี่ย ฮีโร่นั้นตายอ่ะ skill เรามันจะว่างไงมันสามารถกดได้อีกทีผมแนะนำให้กด skill สองเบิ้ลสองครั้งนะครับผม เพื่อไม่ให้แบบเป็นการหลุด combo นะแต่ก่อนที่เราจะเปิดบอทเรามาฝึก ท่าแบบเท่ๆกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปไอ้นี่ทีเดียวนะ ท่านี้เขาจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์นะครับผมโยกเอวปาดอกนะครับผมเห็นไหมครับตอนนี้ระยะเราปาไม่ถึงนะครับผม ท่านี้เราต้องมี passive นะครับโยกปาแล้วเราก็ลำนะครับ ท่านี้เนี่ยเอาไว้ act นะครับผม เอาไว้แบบศัตรูแบบยืนแบบวงวงว้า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 แบมแบมนะครับผมประมาณนั้นนะครับ วิธีทำท่านี้ก็คือเรา รอบรอบตัวเราต้องไม่มี creep นะครับผมเราถึงจะทำได้นะคือแทงลมครับกดตี creep นะครับผมแล้วเราก็พุ่งไปนะครับ แล้วเราก็ combo ต่อเนื่องนะครับใช้ ulti ก่อนหรือว่าใช้ skill หนึ่งก่อนก็ได้นะครับผมดูตามสถานการณ์ครับ จะเล่นท่านี้ทุกคนต้องแบบว่า เฟี้ยวทุก combo ก่อนนะครับผมต้องเป็นทุก combo แบบเข้ามือนะถึงจะทำท่านี้ได้นะ ไม่งั้นไม่ได้ act นะครับแล้วจะโดนด่าเอาด้วยไงเพื่อนจะด่าเอานะครับผมฮัลโหล ประมาณนี้นะครับ combo โยกเอวปาดอกนะครับผม ต่อไปโยกเอวเวอร์ชันสองนะครับ โยกเอวแล้วก็ ulti นะครับผม โยกเอว ulti เปิดนะ ถ้าเรามี skill สองเนี่ยแนะนำให้ว่าโยกไปปุ๊บกด ulti แล้วกด skill สองนะครับ จะทำให้แบบได้ damage เพิ่มนะ ต่อไปจะเป็นท่า flicker ปาดอกเข้าหัวนะครับผม ท่านี้เนี่ยเอาไว้แบบไล่ล่าศัตรูแบบ หรือไม่ก็เอาไว้เล่นทีเผลอได้นะครับผม ศัตรูกำลังวิ่งหนีอย่างเงี้ยแบบอยู่ในระยะนะครับ flick เข้าไปเข้าหัวตายแน่นอนครับไม่รอด เพราะว่าผมก็ใช้บ่อยอยู่นะ วิธีทำก็คือกดโยกกดหนึ่งกด flick เร็วๆนะครับผม ต้องแบบเร็วเลยอะไม่งั้นมันจะไม่ติดนะครับผม มันจะกลายเป็น flicker โยกนะครับ flick เขาเรียกอะไรปาดอก flick ตดอะเออ คือมันปาดอกออกไปก่อนที่มันจะ flicker นะครับ มันก็จะสั้นๆหน่อยนะ ประมาณนั้นนะครับผม เอาละครับ แล้วผมจะเปิด bot ให้ bot มันเดินแล้วนะครับ เมื่อเราช่ำทุก combo แล้วแบบไม่ต้องช่ำหรอก เอาแบบเราพอแบบไปวัดไปวาได้แล้วอะเออแบบรู้ skill แล้วกดกด combo ได้แล้วคือให้เราทำการเปิด bot เดินนะครับผม เห็นไหมครับเมื่อกี้ตอนเริ่มแรกเนี่ยผมโดน ซี ซี เห็นไหม stun นะ แนะนำถ้าถ้าเจอแบบ ซี ซี เนี่ยเปิด ulti เข้าไปก่อนเลยครับ อย่าไปกัก ถ้าคุณเก็บทุกดอกไอเกจหลอดสีขาวเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะ คุณก็จะรำได้เรื่อยๆนะครับผม damage ก็จะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ป้องกันสถานะนะครับผม เอ๊ะมันดูดเลือดแรงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเสียดูดเลือดแรงเพิ่มขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าหลักๆคือเน้นการ ซี ซี ครับผม damage ไม่เท่าไหร่ เห็นไหมผมโดน ซี ซี นี่ถ้าโดน ซี ซี นี่ทำอะไรไม่ได้นะครับผม ถ้ามันลำหลุดๆเนี่ยมันไม่ต้องเราไม่ต้องไปสงสัยนะครับ เรามันพลาดกันได้นะครับฟอร์เรนยิ่งเจอแบบไอ้พวกตัวพิ้วๆเนี่ย ถ้าเราดักไม่ถูกทางมันเนี่ยมันก็จะฟรีๆเลยนะ ให้เราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ต้องไปแบบห้าวนะ เรากดช้าๆไปก่อนนะครับผม แล้วเราค่อยเพิ่มความเร็วของนิ้วเราขึ้นไปนะครับผม มันจะทำให้เราแบบว่ารู้จังหวะแล้วก็จะเริ่มเข้ามือนะครับ พอเริ่มเข้ามือแล้วก็เร่งความเร็วขึ้นไปอีกนะครับผม มันจะมีอยู่ combo หนึ่งนะที่ผมทำไม่ได้ ไอ้ cancel animation กดเท่าไหร่แม่งก็ไม่ติดว่ะ เออ ทำจนท้อ โอ้โห นิ้วกูปวดไปหมด แม่งไม่ติดเลยสักครั้งหนึ่ง มันเหมือนจะติดนะ แต่ว่าติดแค่ดอกเดียวไง ดอกอื่นไม่ติด ใครอยากทำ cancel แนะนำดูช่องอื่นนะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปจะเป็นการชิ่ง creep นะครับผม เมื่อศัตรูอยู่นะอยู่แบบเอ่อข้ามกำแพงอะไรแบบนี้นะครับผม เราสามารถใช้ passive ชิ่ง creep ไปตบฝั่งตรงข้ามได้นะครับผม อยู่ที่ว่าเราจะเปิดอะไรก่อนก็ได้นะ จะเปิด ulti ก่อนก็ได้นะครับผม ได้หมดนะครับ จะถ่ายไปกด skill สองหรือว่าระยะมันถึงเราก็สเก็บ skill สองไว้ ulti แล้วก็ skill สองนะครับผม งงไหม ผมพูดเองผมยังงงเองเลยว่าอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ ก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องทำคลิปพวกนี้เท่าไหร่นะ ถนัดโม้แบบในเกมมากกว่านะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมก็พยายามแบบ ตั้งใจจะทำให้มันแบบออกมาดีให้ทุกคนเข้าใจนะ ไม่ต้องออกมาดีแล้วขอแค่ทุกคนเข้าใจนะครับผม ใครที่แบบว่าดูแล้วเข้าใจก็ คอมเมนต์เยอะๆนะครับผม มันคือกำลังใจนะครับ จะชมชมได้ครับ แต่อย่าด่าอย่าอย่าด่าอย่าด่าครับผม เออ ทักมาแบบคอมเมนต์คุยกันได้ครับ แต่อย่าด่าผมนะเดี๋ยวผมเขินเออประมาณนี้ครับผม ถ้าแบบเราลำเร็วขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเหมือน cancel ไอ้ตรงติดกำแพงเนี่ย ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสอนเทคนิคการลำของ Florentino นะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ และก็ลำกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็โอ้โหนานนานเหมือนกันนะเนี่ย ผมก็ วาจาใดไม่สุภาพผมก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับผม ผมก็บอกไว้ก่อนแล้วนะต้นคลิปว่าผมก็ไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่นนะครับผม แต่ว่า อยากให้ทุกคนฝึกไว้นะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างเล่นสนุกนะครับ เวลาตบทีมตรงข้ามได้อะไรเงี้ย เท่แบบแอคเลยอะถ้าตบได้นี่แอคเลยอะแต่ถ้าแรงสูงๆก็อาจจะโดนนวดหน่อยนะครับผม เพราะว่า ส่วนมากจะโดนปั๊มเลนนะครับ สองสามอะไรเงี้ย อืม แล้วก็จะมีตัวจับบ้าง มีเอ่อเล่นระยะไกลๆบ้างอะไรเงี้ย ก็จะเล่นยากๆหน่อยนะครับผม ก็อยู่ที่ชั้นเชิงนะแต่เชิงผมแม่งไม่ไหวว่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ มีประโยชน์ยังไง คอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ผมจะไม่ลืมทุกคน ถ้าไม่มีทุกคนก็จะไม่มีผมในวันนี้นะครับผม ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุกู